คอดี้พี ถั่งเช่าผสมโสม สนใจสั่งซื้อโทร iShopping 02 238 8999 ไวท์ลัคกี้คลินิก แค่เจอก็โชคดี
สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมเช่นเคยกับบิวณัฐพลกับรายการ IPM Entertain รายการที่จะคอยอัปเดตข่าวสารให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่านได้รับชมกันสำหรับวันนี้นะครับผมอยู่ที่เซ็นทรัลพลาซาเวสต์เกตบางใหญ่นะครับผมซึ่งวันนี้ได้มีการแถลงข่าวเปิดสินค้าใหม่ของน้าถั่วแระนะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ยาสีฟันสมุนไพรถั่วแระนะครับผมบรรยากาศภายในงานจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปชมข้างในกันเลยครับ และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศในงานการแถลงข่าวเปิดตัวผลิตภัณฑ์ยาสีฟันถั่วและยังมีกิจกรรมการแสดงมายากล การแสดงดนตรี และการแสดงจากศิลปินดาราตลกอีกมากมาย ภายในงานเต็มไปด้วยความสนุกสนานและเสียงหัวเราะอย่างเต็มที่ เดี๋ยวเราไปรับฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยครับ
ครับพูดถึงผลิตภัณฑ์ ยาสีฟันสมุนไพรถั่วแระนะครับก็อย่างที่ได้พูดได้คุยนะครับแล้วก็อย่างใน VTR เนี่ยก็เราก็กว่าจะทำมาได้ก็นานพอสมควรโดยเฉพาะอย่างยิ่ง VTR เนาะ แต่เรื่องราวของยาสีฟันสมุนไพรถั่วแระเนี่ยความจริงแล้วกว่าจะคลอดมาได้ถึงวันนี้ ใช้เวลา นานพอสมควรเป็นปีอย่างน้อยเรื่องราวของมันผสมอะไรบ้างล่ะบอกให้ผมรู้บ้างได้ไหมไม่ต้องมาบอกว่าใช้กี่กรัมใช้กี่ขีดใช้กี่อะไรหรอกครับเพียงแต่เรารู้ว่า มันมีอะไรดีล่ะในยาสีฟันหลอดเนี้ยเท่านั้นเองเขาก็เล่าให้ฟังว่ามันมีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะเราก็ไปปรึกษากับ แพทย์แผนไทยที่ในเรื่องราวของ สมุนไพรอ่ะ มันจริงไหมมันดีไหมเราก็ search ดูบ้างอ่านดูบ้างแล้วมันก็ได้ผลสรุปออกมาได้ ใช้ได้ดีมากๆแต่อย่างที่ว่านะครับอย่าใช้เยอะ ไม่ใช่ว่าเปลืองหรอกครับเพราะว่าทุกอย่างในช่องปากเนี่ยมันก็บอบบางแล้วบางตัวเนี่ยมันกัดแรงมากอะไรมากแต่มันต้องมีถ้าไม่มีมันก็ไม่สามารถทำให้เรื่องราวของเหงือกกินปากรากฟันหรือว่าลำนาดเหงือกบวมหรือว่าเลือดออกตามไรฟันเนี่ยมันสามารถ ระงับได้อะเนี่ยครับก็เลย เป็นที่มาของถั่วแระการคาดหวังเนี่ยเราก็ไม่คาดหวังอะไรมากหรอกครับเพียงแต่ว่า ให้ทุกคนเนี่ยมีกินมาใช้เหมือนอย่างเราเพราะถ้าเราเป็นต้นแบบที่ดีเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้เงิน135 บาทไหมต้องไปเอาเงินชาวบ้านมา135 บาทมันไม่จำเป็นเราเอาแค่เล็กๆครับเอาแค่หลอดละบาทหลอดละ2 บาท แต่วอลลุ่มมันสูงนะมันเป็นล้านล้านกล่องแล้วจะทำไงอ่ะมันก็เยอะใช่ไหมครับและไอ้ล้านล้านกล่องเนี่ยผมขาย135 บาทแต่เวลาคุณมาซื้อคุณไม่ได้ซื้อ135 บาทต้นทุนคุณต่ำลงไปแล้วคุณไปทำงานเพื่อให้ได้เงิน135 บาทมาได้ไหมอย่างน้อย คุณไปขายใครได้เจอเพื่อนเนี่ยคุณได้กำไร50 บาทแล้วเนี่ยได้กำไร40 บาทคุณไม่ทำเหรอวันหนึ่งคุณเจอเพื่อน3 คนเนี่ย 5 คนเนี่ยคุณได้เท่าไหร่แล้ว คุณลองคิดอย่างนี้ แล้วถ้าเป็นอาทิตย์ล่ะ แล้วถ้าเป็นเดือนล่ะ ถ้าเป็นปีล่ะ คุณจะได้เท่าไหร่5 บาทอย่าทิ้งนะครับ5 บาททำให้เรามีค่าได้เนี่ยเรื่องราวที่ถั่วแระอยากทำงานชิ้นนี้มากๆ เพราะไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใดๆ ไม่ได้หวังสิ่งที่ว่าจะต้องรวยภายใน3 วัน 7 วันไม่ใช่ครับสุดท้ายก็อยากจะให้ ท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ผู้ที่อยากจะบริโภคสินค้าผลิตภัณฑ์ของถั่วแระคือยาสมุนไพรถั่วแระลองดูครับ ถ้าไม่ดีก็อย่าจับ ถ้าไม่แตะแล้วไม่ติดก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ลองใช้ดูครับเพราะผมเองก็กว่าจะได้งานชิ้นนี้มาก็ยากยากพอดู ต้องไปเปรียบเทียบกับ ในท้องตลาดว่าของเขาดีขนาดไหนของเขามีดีอะไร ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ลองดูไม่ลองไม่รู้จริงๆครับ ลองดูนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่าสิ่งที่ผมนำเสนอมานี้มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดของผู้บริโภคนะครับ แล้วก็คุณไม่ต้องเสียตังค์มากด้วย ลองใช้ดูครับ แล้วคุณจะติดใจขอบคุณครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมท่านผู้ชมกับภาพบรรยากาศการแถลงข่าวสำหรับวันนี้ ซึ่งได้มีดาราศิลปินตลกมากันอย่างมากมาย สำหรับวันนี้ทางรายการของเราต้องขออวยพรให้กับน้าถั่วแระด้วยนะครับผมขอให้ขายดิบขายดีรวยๆเฮงๆนะครับสำหรับวันนี้รายการ IPM Entertain ได้หมดเวลาลงแล้ว ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี ขอดีพีถังเช่าผสมโสม สนใจสั่งซื้อโทร iShopping 02 238 8999 ไว้ลักกี้คลินิกแค่เจอก็โชคดีสำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ